ผู้ที่ประสงค์จะผลิตอาหารสัตว์น้ำเพื่อขาย ได้แก่อาหารกบตะพาบน้ำกุ้งทะเลกุ้งน้ำจืดปลาดุกปลาน้ำจืดกินพืชปลาน้ำจืดกินเนื้อและปลาทะเลกินเนื้อตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์พ.ศ. 2558 ระบุว่าจะต้องดำเนินการขอใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ก่อน หากไม่มั่นใจว่าอาหารที่จะผลิตนั้นเข้าข่ายเป็นอาหารสัตว์น้ำตามพระราชบัญญัติหรือไม่ สามารถยื่นสอบถามตามแบบคำขอหนังสือแจ้งผลการพิจารณาเข้าข่ายเป็นอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะก่อนที่จะยื่นขอใบอนุญาตผลิตแล้วจึงขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์และสูตรอาหารสัตว์น้ำที่ผลิต เมื่อได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์แล้วจึงจะสามารถผลิตเพื่อขายได้ คำว่าผลิตจะครอบคลุมถึงการทำผสมแปรสภาพปรุงแต่งเปลี่ยนรูปหรือแบ่งบรรจุ เข้าใช้งานระบบ e-Aquafeed ได้จากหน้าเว็บไซต์กรมประมงเลือกหัวข้อบริการประชาชนเลือกระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ประชาชนแล้วเลือกระบบควบคุมสินค้าอาหารสัตว์น้ำทางอิเล็กทรอนิกส์ e-Aquafeed หรือเข้าที่หน้าเว็บไซต์โดยตรงที่ https://eaquafeed.fishery.go.th ก่อนเข้าใช้งานระบบจะต้องลงทะเบียนเปิดสิทธิ์ใช้งานก่อนนะคะ เอกสารหลักฐานที่ใช้เพื่อประกอบการขอใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ได้แก่ 1. หนังสือแสดงว่าเป็นผู้ดำเนินกิจการของนิติบุคคล กรณีนิติบุคคลเป็นผู้ขออนุญาต 2. เอกสารสิทธิเกี่ยวกับสถานที่ผลิตและสถานที่เก็บอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ เช่นสำเนาสัญญาเช่าหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่รายการเครื่องมือเครื่องจักรพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตชนิดขนาด
3
4. เอกสารแสดงกระบวนการผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ 5. แผนที่แสดงสถานที่ผลิตและสถานที่เก็บอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ 6. หนังสือมอบอำนาจพร้อมหลักฐานการมอบอำนาจใช้ในกรณีที่ให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทน 7. ใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ 8. ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานหรือใบรับแจ้งการประกอบกิจการโรงงานตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานหรือหนังสือแสดงว่าได้รับการยกเว้นตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน 9. เอกสารหลักฐานอื่นๆเช่นหลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลหลังจากล็อกอินแล้วจะพบกล่องให้บริการต่างๆ การขอใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ให้เลือกกล่องสีฟ้า สำหรับแบบคำขอหนังสือแจ้งผลการพิจารณาเข้าข่ายเป็นอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ จะเป็นกล่องสีชมพู เมื่อเข้ามาในกล่องแล้วด้านซ้ายจะเป็นเมนูคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการและติดตามการขอใบอนุญาต ด้านขวาเป็นแบบฟอร์มคำขอต่างๆ ซึ่งการขอใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะจะอยู่แบบฟอร์มที่ 2-7 ประกอบด้วยคำขอใหม่คำขอต่ออายุคำขอแก้ไขและคำขอใบแทน การยื่นคำขอใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ หากมีเอกสารหลักฐานต่างๆครบถ้วนแล้วสามารถเลือกแบบฟอร์มที่ 3 แบบคำขออนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะแบบไม่มีการแจ้งความประสงค์การขอใบอนุญาต หากเอกสารหลักฐานยังไม่ครบหรืออยู่ระหว่างการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐอื่นๆให้ทำการยื่นแบบฟอร์มที่ 1 แบบแจ้งความประสงค์ขอใบอนุญาตก่อน และเมื่อเอกสารครบถ้วนแล้วให้เลือกยื่นคำขอแบบฟอร์มที่ 2เมื่อเลือกแบบฟอร์มคำขอแล้วผู้ประกอบการสามารถกรอกข้อมูลตามหัวข้อต่างๆจนครบแล้วทำการตรวจสอบข้อมูลด้วยการกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลหากข้อมูลที่กรอกไม่ครบหรือมีข้อผิดพลาดระบบจะขึ้นเตือนว่าเกิดข้อผิดพลาดระบบจะโชว์กรอบสีแดงขึ้นในช่องที่เกิดความผิดพลาดให้ทำการแก้ไขและกดตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหากข้อมูลครบถ้วนระบบจะสร้างใบคำขอให้ทำการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง การยืนยันการส่งข้อมูลหากผู้ประกอบการมีรหัสรับรองเอกสารอิเล็กทรอนิกส์หรือ CA Certification Authority แล้วสามารถเลือกกดปุ่มลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้เลย หากยังไม่มี CA ให้เลือกกดบันทึกและส่งเรื่องแล้วสั่งพิมพ์แบบคำขอจากระบบโดยเลือกที่แถบเมนูแบบฟอร์มที่ส่งเรื่องแล้ว เลือกแบบฟอร์มที่ต้องการกดปุ่มตรวจสอบเลือกพิมพ์แบบคำขอ จากนั้นกดที่ดาวน์โหลดหรือพิมพ์ แล้วลงชื่อในแบบคำขอให้เรียบร้อย และจัดส่งเอกสารคำขอมาที่กลุ่มวิจัยและควบคุมคุณภาพการผลิตอาหารสัตว์น้ำ กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมงเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้อง และนัดหมายตรวจสอบสถานที่ผลิตต่อไป ในกรณีที่ยังบันทึกข้อมูลไม่เสร็จแล้วจำเป็นต้องออกจากระบบ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลไว้และสามารถกลับมาบันทึกต่อได้ โดยเข้าที่แถบคำสั่งแบบฟอร์มที่บันทึกร่างไว้แล้วเลือกแบบคำขอที่ต้องการดำเนินการต่อหากต้องการตรวจสอบสถานะของคำขอที่ได้ส่งเรื่องไปแล้ว สามารถติดตามได้ที่คำสั่งแบบฟอร์มที่ส่งเรื่องแล้วหากเอกสารเรียบร้อยเจ้าหน้าที่จะติดต่อนัดหมายเพื่อตรวจสอบสถานที่ผลิตต่อไป หลังจากทำการตรวจสอบสถานที่ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะดำเนินการจัดทำใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ และเมื่อได้รับอนุญาตระบบจะทำการส่งอีเมลแจ้งให้ชำระค่าธรรมเนียม โดยสามารถดาวน์โหลดใบชำระเงินได้ที่แถบคำสั่งแบบฟอร์มที่ต้องชำระค่าธรรมเนียม โดยชำระค่าธรรมเนียมได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย หรือดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน กรุงไทยเน็ก หลังจากชำระค่าธรรมเนียมให้แนบหลักฐานการชำระเงินเข้าระบบจึงจะสามารถมารับใบเสร็จฉบับจริง และใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะได้ที่กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิจัยและควบคุมคุณภาพการผลิตอาหารสัตว์น้ำ โทรศัพท์ 02 561 2118 หรือ 095 123 4383